แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน
ครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอในสิ่งที่ ดีและอยากจะให้ทุกท่านได้รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมใช้ประเด็นว่าแสงทองที่ทอสู่พื้นดินปาฐกถาพิเศษของท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีและก็เลขานุการมูลนิธิพระดาบสนะครับท่านยังเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลโครงการ1ล้านก้าวความดีตอบแทนคุณแผ่นดินที่จัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทยผมอยากทุกท่านรับฟังไปพร้อมกันครับแล้วเราจะทราบเลยครับว่ามูลนิธิพระดาบสเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมีวัตถุประสงค์อย่างไรและเราจะต้องภาคภูมิใจครับที่เรามีพ่อหลวงเรามองถึงอนาคตข้างหน้าสร้างงานสร้างอาชีพสร้างความรู้ให้กับคนผู้ด้อยโอกาสไปรับชมพร้อมๆกันครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ เรียนท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้ผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมา เป็นผู้แทนของมูลนิธิ ได้ มอบ รางวัลเกียรติยศ โล่เกียรติยศต่างๆให้กับผู้ที่ได้ประกอบ ความดี และสิ่งที่ดีๆให้กับ คนไทยในชาติของเราครับ แล้วก็ ผมเองในฐานะของ มูลนิธิพระดาบสผมก็ได้ทำงานที่พระดาบสมาได้สัก 6-7 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการและเลขาธิการ มูลนิธิพระดาบสนี่เป็นมูลนิธิที่ในหลวงรัชกาลที่ 9แล้วก็รัชกาลที่ 10 ปัจจุบันก็จะเป็น องค์ประธานกิตติมศักดิ์แล้วก็สมเด็จพระกรมพระสมเด็จพระเทพท่านก็จะเป็นรองประธานนะครับก่อตั้งมาได้ประมาณสัก 44 ปีแล้ว เปิดเป็นโรงเรียนก่อนฮะ โรงเรียนพระดาบสตั้งก่อน มีนักเรียน 5 คนเพื่อจะได้ไม่ต้องขออนุญาตกระทรวงศึกษา แล้วก็เปิดสอนซ่อมวิทยุ โทรศัพท์มอโตโรล่านะเพื่อใช้งานในวัง หลังจากนั้นก็ขยายกิจการเรื่อยๆจนปัจจุบัน ที่กรุงเทพก็สามารถที่จะช่วยเหลือเด็ก ช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้มีอาชีพแล้วก็ ตั้งตัวตั้งอะไรต่างๆได้ ที่กรุงเทพจะมีนักเรียน150 คนผู้หญิง30ผู้ชาย120ที่ภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีนักเรียนเปิดแล้วขณะนี้6 รุ่น6 รุ่นแล้วฮะก็ รุ่นละ80 คน จากการที่เราได้ ตรวจสอบจนถึงปัจจุบันก็ ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถที่จะผู้ที่จบนะครับจะมีงานทำมีอะไรต่างๆหลายคน ต่อปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็ประกอบอาชีพเขา ที่ผมประทับใจก็คือเขาเป็นเรียนทางด้านช่างเครื่องยนต์ซ่อมแต่ขณะนี้เป็นเจ้าของ โรงงานทำคริสตัลที่ เป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรเป็นรูปอะไรต่างๆอยู่ข้างในครับ ซึ่งแตกต่างจากวิชาที่เขาเรียนมา แต่เขาไปเรียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ประกอบอาชีพก็เป็นอาชีพแล้วก็เป็น เรื่องราวแล้วก็สิ่งที่ดีๆที่บรรดาครูอาจารย์ที่มาสอน ครูอาจารย์ของมูลนิธิพระดาบสเราเรียกว่า ดาบสอาสาครับเป็นทั้งคนในราชการหรือครูในภาควิชา พาณิชย์ หรือผู้ที่เกษียณแล้ว โดยที่ ไม่ได้มีเงินเดือนนะครับแต่เป็นผู้ที่ อาสาเข้ามาทำงาน ก็ ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็เพื่อ ถ้าที่ผมมองและผมคิดก็คือว่าเป็นการทำความดีส่วนหนึ่ง เพราะการทำความดีและการ สามารถทำได้ด้วยใจด้วยกายด้วยวาจานะครับ และผมก็มองต่อไปว่า ไม่ใช่เพียงแค่มูลนิธิพระดาบส มูลนิธิทุกแห่งในประเทศไทยเนี่ย จะถูกควบคุมและกำกับด้วยกระทรวงมหาดไทย เราจะไม่สามารถทำอะไรที่เพื่อธุรกิจเพื่ออะไรต่างๆได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ได้กรุณามอบ สนับสนุนเงินสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาไม่ว่าจะเป็นที่ใด เป็นการทำความดีส่วนหนึ่ง เพื่อให้ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนผู้ใหญ่ หรือคนแก่หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมูลนิธิมากมายในประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่เขาได้ทำความดีทุกคนทำความดีให้กับ ประชาชนและก็บ้านเมืองนะครับผลมันออกมาที่บ้านเมือง บ้านเมืองก็จะสงบสุขแล้วก็มีความสุข แต่ถึงอย่างไรก็ดีณวันเวลานี้ ยังไม่สามารถเท่าเทียมกันได้ ในประเทศไทยเรานะครับเรายังด้อยกว่าคนหรือชนชาติในยุโรป หรือในเอเชียก็ สิงคโปร์ ญี่ปุ่นเกาหลีขณะนี้เริ่มไปอีกเยอะเพราะฉะนั้น ถ้าเราช่วยกันทำ ทั้งความดีทั้ง ความเจริญด้านอื่นๆก็ คงจะทำให้ ประเทศเราเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ผมเล่าต่ออีกนิดนึงว่า นักเรียนของเราเนี่ยนะครับนักเรียนผมกลับมาที่โรงเรียนพระดาบสที่กรุงเทพ นี่กำลังจะ ย้ายไปอยู่ที่บางพลีครับเราจะไปตั้งที่ตั้งใหม่ที่นั่นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อาจจะขยายจำนวนของนักเรียนมากขึ้น ขณะนี้นักเรียน8สาขาวิชานั้นเป็นผู้ชาย120คน เป็นผู้หญิง30คนเป็น สอนเคหบริบาลดูแลเด็กและผู้ใหญ่ คนแก่ครับ แต่ก็ โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ก็ สามารถประกอบอาชีพแล้วก็ตั้งตัวต่างๆได้ดีจบมาปีแรก เงินเดือนนี่ผมว่าขณะนี้เขาสตาร์ทเริ่มต้น ประมาณ 12,000 ครับ เกือบทุกคนนะทุกคนนะฮะ แล้วก็เมื่อพัฒนาต่อเขาจะไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลไปเป็นอะไรต่างๆ ในปีนี้ก็กำลังเปิดรับอยู่ครับ นักเรียนก็จะมีความแตกต่างนิดนึงผมแล้วก็คณะ ก็จะต้องช่วยกัน เล่าแล้วก็พูดคุยปรับเพราะนักเรียนตั้งแต่อายุ 17 ถึง 35 เขาจะมีความแตกต่างของอายุแล้วก็อาจารย์ปกครองบางทีมันเด็กกว่า ก็ทุกคนจะต้องอยู่ในระเบียบวินัย เราก็จะควบคุมเรื่องของวินัยเรื่องของ การไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรพวกนั้นเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้อง เราก็ ให้ออก ผู้ที่จบไปก็ขณะนี้ ผมว่าไม่มีใครที่ไม่มีงานทำ ยกเว้นว่าเขาไปประกอบอาชีพเป็นส่วนตัวนะครับนอกนั้นเราสามารถติดต่อแล้วก็เป็นเครือข่ายที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยที่โรงเรียนพระดาบสจะเป็น ผู้เป็นศูนย์กลางครับ มูลนิธิอีกหลายมูลนิธิที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และองค์ปัจจุบัน ก็ขณะนี้ท่านทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์อีกที่หนึ่งที่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ที่นั่นมีนักเรียน มีโรงเรียนผู้ที่เป็น 48 แห่งนะฮะทั่วประเทศ ที่นั่นจะใช้งบประมาณพอสมควรแต่ก็ได้รับ ความช่วยเหลือจาก ประชาชนจากผู้ที่ มีจิตใจที่ดีในการที่จะได้ช่วยกัน ทำให้ เด็กๆที่เข้าเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็น เด็กด้อยโอกาสกับเป็นชาวเขาบ้างเป็นอะไรบ้างนะฮะ ก็มีอีกหลายหลายโครงการที่สามารถช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ทำอะไรต่างๆในโดยเฉพาะในโครงการพระราชดำริและโครงการพระราชประสงค์ครับ ก็ ผมขอมาที่ เรื่องของ ความดี ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ทั้งผู้ที่ได้รับรางวัลความดีต่างๆ ในทุกประเภทนั้น ก็คงจะได้มีส่วนที่ได้ทำความดีกันอยู่ การทำความดีก็คือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีซึ่งจะต้องเกิดจากเจตนาที่ดี การทำความดีสามารถปฏิบัติได้ทั้งกายวาจาและใจ การทำดีนั้นทำได้ยาก และเห็นผลช้าแต่ก็จำเป็นที่จะต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่ว ซึ่งทำได้ง่ายก็จะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจ และเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี แม้ว่าความดีจะสามารถเป็นสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ทั้งที่เป็น รูปธรรมและนามธรรม แต่ความดีก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่เราสามารถหยิบยื่นต่อกัน เพื่อให้สังคมเล็กๆหรือโลกทั้งใบนี้น่าอยู่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใครหรือจะเป็นกลไกไหนก็ตาม ความดีงามที่เราส่งต่อย่อมเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนแรงกระเพื่อมที่เริ่มต้นจากจุดหนึ่ง แล้วขยายวงต่อไปอีกหลายจุดอย่างงดงามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ได้กระทำความดีทั้งกายวาจาใจ ทั้ง ทุกท่าน ไม่ใช่เพียงท่านที่ บริจาคเงิน หรือบริจาค สิ่งอะไรใดๆ แต่ทุกคนได้เป็นคนดีที่ในการที่จะทำ ประโยชน์ ผ่านองค์กรของท่าน สิ่ง ที่มันเกิดบังเกิดตามมาก็คือความเจริญก้าวหน้าของตนเองของ ครอบครัวหรือของประเทศชาติ สิ่งเหล่านั้นก็คือความดีที่ทุกท่านทำ นะครับครับเขาขอขอบคุณขอให้ทุกท่าน แข็งแรงแล้วก็ แคล้วคลาดจาก โรคภัยทั้งปวงครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ท่านองคมนตรีและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสด้วยนะคะ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งค่ะท่าน
ครับและนี่คือปาฐกถาพิเศษนะครับในหัวข้อแสงทองที่ทอสู่พื้นดิน ท่านองคมนตรีวันนั้นท่านก็ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษเนี่ยใน งาน มอบรางวัลโครงการ1ล้านความดีตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับเป็นรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีและรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช 2564 ที่จัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งก็เป็นอะไรที่บอกได้เลยครับว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้ฟัง ท่านองคมนตรีท่านได้พูดถึง โครงการต่างๆนะครับที่พ่อหลวงของเราได้ทำไว้แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10เนี่ยท่านก็ต่อยอดอีกนะครับอย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสทำให้ น้องๆเยาวชนนะครับที่ไม่มีอาชีพไม่มีอนาคตก็ได้มองเห็นอนาคตแล้ว มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสเคยได้ไปสัมผัส ที่มูลนิธิพระดาบสผมได้ไปสัมผัสกับน้องๆ ตอนนั้นผมได้มีโอกาสเข้าไปบรรยายในสิ่งที่เป็นหัวข้อการสร้างแรงบันดาลใจ ผมก็ได้ทราบเลยครับว่าคุณครูที่มาอยู่ในตอนนี้หลายๆท่านคือรุ่นพี่ที่จบไปแล้วแล้วก็กลับมาเป็นคุณครูตรงนี้ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องครับน้องๆทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีการดูแลกันส่งต่อรุ่นต่อรุ่นมีการดูแลนะครับโดยเฉพาะน้องๆบางคนเนี่ยมาจากชายแดนภาคใต้มาจากทางภาคเหนือ ฟังดูแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆช่วงท้ายก่อนที่ผมจะพักเบรกผมขออนุญาตให้ท่านฟัง ท่านตวงอันตชัยพูดอีกสักนิดนึงครับในเกี่ยวกับ การที่ ทำความดีนะครับต่อท้ายจากท่านองค์มนตรีอีกสักนิดนึงครับเพราะว่าการทำความดีบอกได้เลยครับว่าต้องทำด้วยใจวาจาและก็กายนะครับ โดยเฉพาะในการทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมเป็นการส่งเสริมช่วยประเทศชาติงั้นเราไปรับชมท่านตวงอันตชัยพูดให้สัมภาษณ์กับผมนิดหนึ่งสั้นๆครับ
ผมคิดว่ารางวัลแห่งความดีเนี่ย ไม่ใช่เป็นรางวัลสำหรับ ให้ใครได้มา ได้รางวัลแล้วไปบอกว่าเราทำความดี แต่มันคือกำลังใจ มันคือแรงจูงใจให้ผู้คนได้อยากทำความดีให้กับบ้านเมือง มันคือพลังที่จะเป็นแต้มต่อให้คนทุกคนได้ลุกขึ้นมาทำความดีให้กับบ้านเมืองต่อไป มากกว่าที่จะเป็นรางวัล รางวัลคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าการทำความดีนั้น มันเป็นทิศทางที่ถูกต้อง ผมมองเรื่องความดี ที่ได้รับรางวัลวันนี้ก็คือ มันเป็นหนึ่งว่าเป็นเหมือน สองข้าง ข้างที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมกับข้างที่คิดถึงประโยชน์ส่วนตัว ถ้าคนที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม มาก ประโยชน์ส่วนตัวก็น้อยลงความดีก็เกิดขึ้นแผ่นดินที่เราอยู่ประเทศที่เราอยู่สังคมที่เราอยู่ก็มีความสุข แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนคิดถึงเรื่องส่วนตัวมาก อีกฟากหนึ่งก็จะน้อยลงก็คือเรื่องประโยชน์สาธารณะก็จะน้อยลง ความดีที่ได้รับรางวัลคราวนี้จึงเป็นความดีที่กำลังจะบอกว่า ถ้าเราคิด เห็นกับบ้านเมืองคิดเห็นกับประเทศมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ก็จะทำให้แผ่นดินนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความไพบูลย์ไปในตัว ผมคิดว่ารางวัลนี้จะให้ผู้คนลุกขึ้นมาทำความดีมากขึ้นครับ
ครับและก่อนเบรกต้องแสดงความยินดีกับบริษัท TPI Poline Power จำกัดมหาชนด้วยนะครับที่ในวันนั้นเนี่ยได้รับรางวัลในโครงการความดีตอบแทนคุณแผ่นดินสาขาความมั่นคงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทางมูลนิธิเพื่อสังคมไทยได้จัดและก็มีองคมนตรีเป็นผู้มอบที่หอประชุมกองทัพอากาศนะครับอย่างน้อย ท่านประชัยเลี้ยวไพรัตน์ ท่านก็เล็งเห็นแล้วครับว่า บริษัทเนี่ยจะต้องช่วยกันส่งเสริมนะครับในเรื่องของความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมสังคมนะครับทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็น จังหวัดที่กำลังจะเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมในเร็วๆนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านด้วยที่สนับสนุนโครงการพระดาบสจำนวนเงิน 100,000 บาทและก็โครงการรักชุมชนตอบแทนคุณแผ่นดินจำนวนเงิน1 ล้านบาทครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตพักเบรกและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน